เอาท่าน รองเท้ามาแล้วครับ โอ้โห โทษ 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 หยอก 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 โอ้โห หยอก หยอก
มีหยอกอะไรแบบนี้ไอ้ตาม ต้องกูใส่เองได้
ใส่
โอ้โห หยอก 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 หยอก
โอ้ หยอกเนาะ หยอก หยอก
เจ้า เจ้ากัน
เจ้ากัน ว่าไป ได้จริงว่ะ
เฮ้ย แต่ว่ามันตัวเล็กเนาะ
ตัวเล็กเนาะท่าน
กบปีนี้ไม่ใช่กบ
เอาไงท่าน เอาไงนี่
มึงก็ปลดเอาสิ
ครับ จะมาพ้อกับไอ้ตามบอดี้การ์ดประธานฮ่างอีกเช่นเคยนะครับ ว่าไป จาก EP ที่แล้วนะครับ ที่ผมได้ไปใส่เบ็ดไว้แล้วนะครับ เราจะมาไล่ยามกันนะครับ ตอนกลางคืนครับ ผมจะไปชวนท่านประธานนะครับ ไปยามเบ็ดกบด้วยกันครับ ไม่รู้แกจะไปด้วยหรือเปล่าครับ ไป เดี๋ยวเราไปชวนท่านประธานกันเลยนะครับ ไป เอาท่าน สวัสดีครับ ทำอะไรอยู่ครับ ครับ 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 ขออนุญาตติดไมค์ครับท่าน
ค่ำมืดเปิดตามึงยังมาหากูอีก
ไม่ ที่ผมจะใส่เบ็ด ท่านไปยามไปด้วยกันไหมครับ
มันจะไปเดินเหนื่อยเลยล้านะ มันจะไม่ได้นะ
โอ้โห ท่านประมาทฝีมือผมขนาดนั้น
ไม่ได้ กูเห็นมึงใส่แล้ว
เอาอย่างนี้เอา ถ้าผมได้เอา ท่านจะให้ผมทำยังไงท่านเนาะ
ก็ไม่ทำอะไร มึงก็ผัดให้กูกิน ถ้ามันได้
ผัดเนาะ
ผัดเผ็ดกบ
ไปเลยไหม
กูไม่มี กูอาบน้ำแล้วนะ
ไปด้วยกันครับท่าน ผมกลัวผี ที่ท่านพูดว่าเรื่องเล่าเรื่องอะไร ผมคิดขึ้นมาในหัวทันทีเลย
ผีเผลอที่ไหน งมงายไม่เข้าเรื่อง
สรุปไปไหม
ไป ไป
เดี๋ยวผมเอารองเท้าให้นะ
ไป ไป เอารองเท้ามาไป
เอาท่านรองเท้ามาแล้วครับ โอ้โห โทษ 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 หยอก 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 ท่าน หยอก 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 โอ้โห หยอก หยอก
มีหยอกอะไรแบบนี้ไอ้ตาม ต้องกูใส่เองได้
ใส่
โอ้โห หยอก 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 หยอก
โอ้ หยอกเนาะ หยอก หยอก
เจ้า เจ้ากัน
เจ้ากัน ว่าไป
ใส่ได้ไหมเนี่ย ทำไมมึงไม่ชวนไอ้อลูฟแลบไป
อลูฟแลบ แล้วใครจะถ่ายครับท่าน
อ๋อ ไอ้อลูฟแลบมันถือกล้อง
ใช่ครับ มันถือกล้อง
มือมึงจะสั่นแล้วเวลามึงแอบหัวเราะอยู่เรื่อยเลย มือมึงสั่น
เดี๋ยว แล้วผมก็มี เดี๋ยว เดี๋ยว
เสียงกบ
ใช่ครับ
ได้ยินไหม ไป ไป
แล้ว เอ้า ผมว่ากำลังจะบอกข่าวดี
เอ้า ข่าวดีอะไร
ผมขอบอก
ได้
ท่านครับ
เออ
ขอบคุณงามๆ นะครับ
ขอบคุณอะไร อะไร
ไปสำเร็จไปอีกขั้นแล้วครับท่าน
อะไรสำเร็จอีกขั้น
เพจเปิดรับรายได้ได้แล้ว ใช่ครับ หมาดๆ เลยครับ วันนี้เลย
โฆษณาขึ้นแล้ว
ใช่ครับ ขอบคุณท่านจริงๆ นะครับ
ต้องขอบคุณ ขอบคุณ FC มึง
ขอบคุณ FC นะครับ ไป เดี๋ยวเราไปยามเบ็ดกันเลยนะครับ ว่าจะได้ไม่ได้นะครับ ไป
ไป อะไรมึง
หมาจะมาย่อง
อ๋อ หมามันหลับแล้วไป
นี่นะครับไม่มีอะไรนะครับดูนะครับไม่มีอะไร
มึงเปิดไฟสิมึงเดินไปแบบนั้นได้ไง ไป ตรงไหน มึงหากินข้างบ้านกูเนาะ
หากินอยู่ข้างบ้านท่านนี้เหรอครับ
ไอ้ตามเนี่ย มาครับมา
เห็นบ่
ในขนาดนะ
กันนะ มาแล้วท่านมานะ เดี๋ยวมาลุ้นหลัง เดี๋ยวมาลุ้นหลังแรกกันเลยนะครับว่าจะได้ไม่ได้นะครับ
ตรงไหน แถวไหน
มาท่านมา นั่นท่านนั่นนั่นพี่ไหน
ไหนกูดูดิกูไม่เคยเห็นเลย
พี่ ดูดิเฮ้ยได้จริงว่ะ
เฮ้ยแต่ว่ามันตัวเล็กเนาะ
ตัวเล็กเนาะท่าน
กบปีนี้ไม่ใช่กบ
เอาไงท่านเอาไงนี่
มันก็ปลดเอาสิมันเป็นกบปีนี้กูว่า
หมดเอาเนาะ นี่นะพี่น้องนะ ไม่ได้เตียวดูกบเลยนะนี่
วิธีการใส่มึงสอนกูด้วยนะ
ได้ครับท่าน
วันหลังนะ
เดี๋ยวแป๊บนะ โอ้โหหลังแรกก็มานะครับพี่น้อง
หากินหมานนะหน้าตาแบบมึงเนาะ
ธรรมดาเนาะ มาปลดกันเลยนะครับ หลังแรกนะครับ
ไม่รอจะใช้เบ็ดกบมานะครับ
โอ้ไม่ธรรมดาครับ ว่าไป
แล้วต้องตามไว้ไหมมึงไม่ได้เอา
ตามไว้ครับตามไว้แน่นอน
ตามไว้เอาเผื่อพรุ่งนี้เช้าได้อีกเนาะ
ครับผม ท่าน
พรุ่งนี้เช้ามึงจะมายามอีก
จับไว้ครับ
แต่ว่ามันตัวเล็กนะไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรครับ
หลายตัวมันก็ผัดได้เลยนะ
นี่ครับเกาะกลางตรงนี้แบบนี้นะท่าน
แล้วมันจะกระโดดถึงไหม
ได้ครับนี่ประมาณนี้เราก็ วิธี
โอ้มันจะไปงอยอยู่ตรงนั้น
ลูก ใช่ผมมีสูตรผมด้วยนะ
ดีด3 ครั้ง
ใช่ครับท่านไปเราไปลุ้นหลังสองกันเลยพี่น้องไป
แต่กูว่ามึงดีดทั้งคืนนะกู
<laughs> ว่าไปมาแล้วครับมาแล้วครับ โอ้
โอ้
โอ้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 
เป็นไง
สั่งขี้มูกผม
สั่งขี้มูกพร้อม
บอกว่า
ตากล้องเราก็ นี่กูจะอาบน้ำได้ไหมต้องอาบน้ำใหม่นี่เนาะ
หลังสองมาลุ้นกันนะครับ ไหนวะจำไม่ได้เลยนี่
แถวไหน
โอ้โห ไม่ได้ท่าน
ไม่ได้นะ
ไม่ได้หลังนี้ไม่ได้นะ
หลังนี้ไปดูหลังต่อไป
ไม่รอดไม่อะไรนะไปดูหลังต่อไปเลยไม่ได้ป่ะท่านหลังนี้
หลังนี้
ไม่ได้
มึงก็ใส่เหยื่อใหม่สิ
เหยื่อไหมเนาะเหยื่อมัน
ไอ้ตามมึงกลัวผีไหม
ไม่กลัวครับท่าน
เหรอ
ใช่ครับ ไอ้บ้า เล่นอะไรนี่ท่าน โอ้ย ผมตัวขดได้ขดมา ขดไว้ขดมา
หยอก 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 หยอก
จากเด็กกับมีบาทนี่ อ่ะ ตามไม่ได้ ที่สาเหตุที่มันบ่ได้ครับ ไส้เดือนมันตายท่าน มันไม่ขยับ
โอ้ มันไม่ดิ้น
ใช่ครับ นี่ มันมาเมื่อกี้นี่มันมาปะโลหัวอย่างนี้นะ แต่มันไม่กินท่าน จริง จริงนะ ผมไม่ได้โกหก
ปะโลหัว แต่กูว่ามันไม่มีที่งอย
มีที่งอยเหรอ เดี๋ยวเอาไหม
เจ้ากันนะงอยกับปะโลนะ
ครับ ครับ ไป ไป นี่ไงท่าน ผมไม่ได้โกหกนะ นี่ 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 ดูดิ
เออ
นี่เป็นตัวเลยนี่
กบเล็ก
เห็นไหม
เป็นตัว
ลอยไปแล้วอะ
ลอยไปแล้ว
ใช่ครับ ไป ดูรังต่อไปท่าน
โอเคเอา
โอ้ หลังนี้มันก็กินเตื้อย แต่มันดีดขึ้นเทิงพี่ เห็นไหม เห็นไหม โอ้ เรามาไม่ทันไอ้เตื้อย ดูดิเกี้ยวเลย ไม่เป็นไร แปลงใหม่ ไป ไป ดูหลังสามกัน ไปพี่น้องมา หลังสามนะครับ ไปดูหลังสามกัน โอ้ หลังนี้ก็เงียบกริบนะครับ ไม่ได้นะครับหลังนี้ นะครับ โอ้ย ส่งคือแต่บาทแรกซื้อบ่เนาะ มันเอ็ดให้กูดีใจบ่ ไป ไม่มี เรียบร้อยครับพี่น้อง หลังแรก ไม่มีนะครับ หลังแรกนะครับ ขี้เดือนยังตีนอยู่ มาดูหลังสองนะครับ หลังสอง นั่น ไอ้เตื้อย กูมาใส่เบ็ดกบทำไมได้เขียดวะ <laughs> เขียดนะครับ ได้เขียดนะครับ จบแล้วครับ นี่ครับ เขียดครับ ว่าแม่นกบ เอ้ย นี่เดี๋ยวสิได้เนี่ย Nope. นี่ครับ เขียด ตัวใหญ่อยู่นะ เราจะเอาเลยนะ เขียดยามนี้มันมันนะครับ นะครับ นี่ครับ กบเราพยายามมาเมื่อกี้นะครับ <coughs> เขียดเกา พอได้ตื้มกัน พอได้ผัดเผ็ดประทานประทานกิน ไป เราก็ โอ้โห ลืมขุดไส้เดือนมานะครับ เอ้ย ไม่เป็นไรครับ ไป มาดูหลังต่อไปนะ นั่น ไอ้เตื้อย อู้ กูใส่เบ็ดสิกะดีเนาะ กบน้อยนะครับ มาแล้วครับ หลังที่สอง แต่มันกบตัวเล็กเนาะ แต่ก็พอได้อยู่ครับ
มึงทำเป็นเหรอ
กบเล็กนะครับ กบขึ้นใหม่ กูบอกแล้วเหยื่อขุดไปอีกเหยื่อ โอ้โห สองหลังติดนะครับ เกาะกลางนะครับ ไส้เดือนของเรา ไป ดูหลังต่อไปกัน ทางไหน โอ้ กูลืมนั่นนี่ ดูหลังนี้ครับ เอ้า ทำไมกอกล้วยคือหลุดเลยสิ ถืกได้นี่ กบมันดิ้นไปได้นี่ เสื้อเหรอ
หลังสุดท้ายใช่ไหม
เหลือหลังสุดท้ายนะครับ ดูกล้องด้วยดี มึงถ่ายอะ ไม่ได้นะครับ นี่ครับ แต่คุบเอานะครับ กบน้อยนะครับ นี่ครับ นี่ครับ กบน้อยนะครับ นี่
โอ้ ใกล้จะมากินแล้ว
พี่น้อง ใกล้จะมากินแล้ว เอาละซะนะ <coughs> เดี๋ยวมื้ออื่นผมมายามให้เบิ่งอีกครับ ตอนเช้าๆ นะครับ เดี๋ยวเจอกันมื้ออื่นครับ ไป ครับ ต่อจากเมื่อคืนนี้นะครับ พอดีว่าตื่นสายนะครับ ตอนนี้เวลาประมาณ 8-9 โมง เดี๋ยวเราจะไปยามเบ็ดกบกันต่อนะครับ ว่าจะได้กี่ตัวนะครับ นี่ครับ กบที่เรายามมาเมื่อคืนนี้ได้แค่นี้นะครับ นี่ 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 เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าจะได้กี่ตัว ผมว่าไม่ได้แล้วครับ มันหลุด ไม่ได้ก็หลุดครับ ไป นั่นแหละครับ แล้วจ้อยครับ
Oh no!
หลังแรกก็ไม่ได้นะครับ ผมว่าไม่คือหรอกครับ ไป เงียบกริบนะครับ เพราะว่า โอ้ เบิ่งแล้ว ทรงแล้วคือสิบ่ได้ดอก <laughs> โอ้โห หมานแต่ตอนกลางคืนบ่เนาะ บ่มีกบกินเลยเด้อนี่ ไป อีกประมาณหลังหนึ่ง สองหลัง โอ้ย นี่ให้บ่ปวดเลย หลังนี้ก็แล้วจ้อยนะครับ หลังนี้ ไป ก็ยังสิตื่นอยู่ฮะ ฝันถ่ายคลิปอยู่ สะดุ้งตื่นมาเลย เพิ่งตื่นเลยนะครับ ตื่นสายด้วยวันนี้ ไป โอ้ย งาบ่ตัด อ่ะ สองหลังสุดท้ายนะครับ โอ้โห ร้อน หลุด หลุดเลย ร้อนเลย อ่ะ ไปก็ไปใกล้ ครับ สำหรับ EP นี้ก็นี่แหละครับ ได้ส่ำนี้เนาะ ได้ส่ำใดก็พัดส่ำนั้นแหละเนาะ ประธานน่าสิอิ่มอยู่เนาะ ผมว่าผู้หลายอยู่ พอได้กินเนาะ ให้พี่น้องเบิ่งใจน้อยเนาะ ครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ไอ้ตามบอดี้การ์ดพรานฮ้างนำด้วยครับ กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ไอ้ตามบอดี้การ์ดพรานฮ้างนะครับ สำหรับ EP นี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ ว่าไป